ไอสัตว์นรกโคตรแม่งรู้กระทั่งชื่อจริงของกู พออ่านจดหมายหมึกสีแดงที่แนบติดมากับนิ้วก้อยของรุจินีจบลง ภูมิก็สบถออกมาด้วยท่าทางโกรธจัด เพราะศัตรูในเงามืดสามารถรู้การเคลื่อนไหวและแม้กระทั่งชื่อจริงของเขาอย่างละเอียดถี่ถ้วน พวกมันคงรีดความลับจากนบหรือไม่ก็จากรุจินีหรือลำพา แต่ก็ดีไปอย่างที่เราพอจะรู้ว่าทั้งรุจินีและลำพาคงจะยังไม่ถูกส่งไปขายที่ซ่องบ้านเลขที่32ซอยพหลโยธิน2แต่แล้วภูมิก็พบกับสิ่งบอกเหตุอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวเขาเองมีความเชื่อมั่นว่า ลุจินีและลำพาจะต้องถูกกักขังอยู่ในอู่ซ่อมรถภายในสวนลึกย่านบางกลวยมากกว่าที่จะโดนจับไปขายซ่องบ้านเลขที่32และการที่มันตัดนิ้วของผู้หญิงทั้งสองมาขู่ขวัญเพื่อต้องการให้ตัวเขาเองหยุดพฤติการล่าพวกมันอย่างโหดเหี้ยมนั่นเอง พวกมึงก็กลัวกูจนขี้หดตดหายเหมือนกันนา ไม่งั้นมึงคงไม่ขู่ขวัญกูแบบนี้หรอก ภูมิสบถอยู่ในใจเหมือนก็จะอ่านความคิดของศัตรูในเงามืดได้อย่างทะลุปลุโปร่ง ใครคือคนเอากล่องของขวัญเข้ามาในห้องของลุจินี คนบ้านใกล้เรือนเคียงคงจะเห็นบ้าง ภูมิขยับจะเอ่ยปากถามผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านใกล้เรือนเคียง แต่เมื่อมานึกขึ้นมาได้ว่านั่นจะเป็นการทำให้ผู้ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงสงสัยในการหายตัวไปอย่างน่าผิดสังเกตของลุจินีและลำพา ภูมิจึงต้องเปลี่ยนความคิด แล้วเดินพล่านอยู่ในห้องเหมือนกับเสือติดจันก็ไม่ปาน บัดดลนั่นเองเสียงกลิ่งโทรศัพท์ก็ดังกังวานขึ้นมาลั่นห้อง เล่นเอาภูมิถึงก็ต้องผวาเข้าไปรับสายอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ พอยกปากพูดหูฟังของโทรศัพท์ขึ้นมาแนบหูเท่านั้น เสียงหัวเราะห้าวลึกดังแว่วๆอยู่ภายในกระบอกหูฟัง มันเป็นเสียงหัวเราะที่ภูมิไม่มีวันลืมไปจากความทรงจำ เพราะไอ้เสียงหัวเราะกวนโทสะแบบนี้มักจะโทรมาขู่ขวัญเขาเนืองๆหรือใช่ไหม ภูมิตะคอกถามไปด้วยท่าทางโกรธจัด เอ๊ะ ความทรงจำของหรือยังใช้การได้นี่ ของขวัญได้หรือยัง มีเสียงพูดในทำนองเหน็บแนมถึงความทรงจำของภูมิ และพร้อมกับสอบถามถึงห่อของขวัญด้วยน้ำเสียงห้วนๆพวกหรือมันหน้าตัวเมีย หรือไปทำท่ารุ่นกับผู้หญิงทำไมวะ กับอัวสิโว้ยอัวพร้อมที่จะรับมือพวกหรือทุกโอกาส แทนที่จะตอบรับเรื่องกล่องของขวัญ ภูมิกลับตะโกนด่าใส่ปากพูดโทรศัพท์ด้วยท่าทางโกรธจัด นั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าหรือเปิดกล่องของขวัญที่อัวส่งไปให้และก็เห็นของขวัญชิ้นพิเศษนั่นแล้ว พอพูดจบเจ้าของเสียงห้วนๆก็พูดกลับมาในทำนองเดาเหตุการณ์ที่ผ่านไปได้อย่างทะลุปลุโปร่ง ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่า ศัตรูในเงามืดมีสติและภูมิปัญญาเฉียบแหลมไม่เบา หรือหายไปหลายวันคงจะรวบรวมสมัครพรรคพวกได้มากแล้วสินะ เจ้าของเสียงลึกลับ ไม่ยอมให้ภูมิพูดต่อไปอีก พอมันพูดจบก็ตั้งคำถามกับภูมิด้วยถ้อยคำที่เหมือนจะแดกดันอยู่ในที นั่นก็แสดงให้เห็นว่าบางครั้งพวกหรือก็แกะรอยอ้วไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าแน่จริงหรือจะต้องรู้ว่าระยะที่หายไปอ้วมีงานอะไรทำบ้าง ภูมิอยากจะหาข้อมูลอะไรต่ออะไรเพิ่มเติม ก็เลยชวนเจ้าของเสียงลึกลับคุยทางโทรศัพท์ต่อไปอีก บางครั้งพวกอัวอาจจะพลาด แต่ถ้าจะให้อัวเดา หรือก็คงจะรวบรวมไอ้พวกปัญญาอ่อนนั่นได้มากพอสมควรแล้วใช่ไหม เจ้าของเสียงลึกลับยอมรับกับตัวเองว่าอาจจะพลาดในการแกะรอยภูมิ แต่ 2-3 ประโยคสุดท้าย เจ้าของเสียงลึกลับก็พูดกระแนะกระแหนภูมิถึงการรวบรวมสมัครพรรคพวกที่ญาติเพิ่งจะโดนพวกฆาตกรฆ่าข่มขืน โดยเรียกว่าพวกเรานั้นเป็นพวกปัญญาอ่อน เล่นเอาภูมิถึงกระฉุนกึก แต่ไอ้พวกปัญญาอ่อนที่พวกหรือดูถูก มันก็สามารถที่จะกดหัวไอ้ฆาตกรทางเพศอย่างพวกหรือลงขุมนรกได้เหมือนกัน เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ตอนพาสมัครพรรคพวกบุกเข้าไปฆ่าพวกแก๊งจับผู้หญิงข่มขืนแล้วขายที่ซ่อง ที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งขึ้นมาได้ ภูมิก็พูดเป็นในๆเหมือนกับจะให้เจ้าของเสียงลึกลับนั่นรู้อยู่ในที แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกมันจะกระทำได้ในชั่วชีวิตอันโง่เง่าของมัน หรือไปเช่าบ้านให้พวกมันอยู่ใช่ไหมล่ะ เจ้าของเสียงลึกลับพูดย้อนกลับมาด้วยคำพูดที่เป็นปริศนา และมันก็เล่นเอาภูมิถึงกระใจหายวาบ และยิ่งเจ้าศัตรูในเงามืดที่มักจะตามแกะรอยจนกระทั่งรู้การเคลื่อนไหวทุกระยะย่างก้าวของเขา พูดในทำนองว่าตัวเขาเองไปเช่าบ้านให้สมัครพรรคพวกรวมกันอยู่อีกแล้ว ภูมิก็นึกสังหรณ์ใจและเป็นห่วงพรรคพวกทั้งหมดขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ หมายความว่า หรือ ภูมิละล่ำละลัก ความสังหรณ์ใจทำให้ภูมิต้องถามกลับไป แต่ยังไม่ทันจะขาดคำก็มีเสียงโห่เราะห้าวลึกดังลั่นมาตามสาย โดยไม่สนใจว่าตัวเขาเองจะพูดว่ายังไง แล้วจากนั้นก็มีเสียงดังคลิก อันแสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่า ขณะนี้เจ้าของเสียงลึกลับได้วางปากพูดหูฟังโทรศัพท์ลงบนแป้นเรียบร้อยแล้ว ความเป็นห่วงเพื่อนร่วมทีมทำให้ภูมิต้องห่อรถกลับไปที่บ้านเช่าของเขาอีกครั้ง ใจชื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งเมื่อเห็นประตูบ้านยังคงปิดเงียบ อันแสดงให้เห็นว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนคงจะยังนอนไม่ตื่นกัน แต่พอขึ้นไปบนบ้าน ภูมิก็ต้องเบือนหน้าหนีด้วยความสลดใจ เพราะเพื่อนร่วมทีมที่เพิ่งจะออกทำงานกันเพียงครั้งเดียว โดนเชือดคอนอนตายอยู่บนที่นอนหมดทุกคนอย่างน่าอเนจอนาถใจ รอบๆบริเวณก็ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ปรากฏให้เห็น เนื่องจากบ้านเช่าดังกล่าวตั้งอยู่ห่างไกลจากชาวบ้านใกล้เรือนเคียงพอสมควร จึงไม่มีชาวบ้านคนใดคนหนึ่งรู้เห็นการฆ่ากันอย่างเลือดเย็นแม้แต่คนเดียว สิ่งหนึ่งที่ภูมิเกลียดที่สุดก็คือการที่ตัวเองจะต้องโดนตำรวจสอบสวนเกี่ยวกับการหายตัวไปอย่างลึกลับของพรรคพวกร่วมทีมที่ชาวบ้านรวมกันอยู่ เมื่อนึกถึงข้อนี้ขึ้นมาได้ ภูมิก็จำเป็นต้องเตรียมหนีออกจากบ้านเช่าอย่างหัวซุกหัวซุน ทำไมพวกมันรู้การเคลื่อนไหวของเราอยู่ตลอดเวลา ภูมิตั้งคำถามกับตัวเองด้วยความข้องใจ เพราะการขับรถไปไหนแต่ละครั้งภูมิก็มักจะระวังตัวระวังการสะกดรอยจากพวกมอเตอร์ไซค์หรือรถเก๋งที่วิ่งตามหลังมาด้วยความพินิจพิจารณาเป็นพิเศษ ด้วยสัญชาตญาณของตำรวจตระเวนชายแดนที่ผ่านการรบในป่ามาแล้วอย่างโชคโชน บางครั้งเมื่อมีรถขับตามมาเขาก็จะลดความเร็วของรถลงเพื่อให้รถที่เขาต้องสงสัยนั้นแซงขึ้นหน้าไปก่อน เรียกกันว่าไม่น่าจะมีรถน่าสงสัยคันไหนสะกดรอยตามหลังเข้าไปได้ง่ายๆเลยแม้แต่คันเดียว ขนาดระมัดระวังกันถึงขนาดนี้พวกศัตรูในเงามืดก็ยังรู้การเคลื่อนไหวของเขาเหมือนกับว่าพวกมันมีพลายกระซิบบอก เล่นเอาภูมิจับต้นชนปลายไม่ถูก พวกนั้นอาจจะโดนจับไปเหมือนกับนบและลุจินีพวกมันคงมีค่าทิ้งแน่ๆภูมิคาดการอยู่ในใจ และพร้อมกับพลางคิดถึงความเคราะห์ร้ายของแต่ละคนที่พรหมลิขิตชักนำมาให้รู้จักกับเขาด้วยความหดหู่ใจ คนแรกที่ประเดิมที่พบกับการตายอย่างน่าสยดสยองก็คือดาราสาวตัวประกอบเจ้าของนามออนประภาที่ตัวเขาเองและนบช่วยให้รอดพ้นจากกลุ่มจิโกข่มขืนหน้าปากซอยนั่นเอง ดาราสาวติดรถมาค้างที่บ้าน พอเช้ามืดนบก็ขับรถออกไปส่งที่แฟลต พอตกถึงตอนเย็นออนประภาก็เป็นข่าวโดนฆ่าตายคลึกโครมอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ จากนั้นเขากับนบก็ร่วมมือกันออกล่าพวกแก๊งฆ่าข่มขืน เนื่องจากมีประวัติหลังอันปวดร้าวคล้ายๆกันจนกระทั่งไปช่วยลุจนีและลำพาให้รอดพ้นจากแก๊งฆ่าข่มขืน ชะตาชีวิตชักนำให้ภูมิเกิดความพึงพอใจลุจนีจนต้องย้ายตัวเองมาอยู่กับลุจนีที่หมู่บ้านศรีชัยทอง แต่แล้วลำพาก็โดนพวกแก๊งฆ่าข่มขืนตามไปลักพาตัวที่พัทยา ด้วยการทำลายนบสลบเหมือดคาชายหาด พอกลับมาถึงกรุงเทพนบก็โดนลักพาตัวไปเป็นคนที่สอง จากนั้นก็ถึงคิวของลุจนี แถมพวกแก๊งฆาตกรข่มขืนก็ยังตัดนิ้วก้อยของผู้หญิงทั้งสองคนส่งเป็นของขวัญมาให้เป็นระยะระยะและก็อย่างสดๆหลอนๆสมัครพรรคพวกที่เพิ่งจะเข้าร่วมชมรมล่าถึงนรกด้วยกันต้องพลอยหายตัวออกจากบ้านเช่าอย่างลึกลับหมดทุกคน เมื่อประเมินดูจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา ภูมิก็ดูเหมือนจะสับสนจับต้นชนปลายไม่ถูกยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัว แต่สิ่งหนึ่งที่ภูมิยังจำได้อย่างฝังจิตฝังใจก็คือ บัตรประจำตัวผู้รับการบำบัดยาเสพติดจากสถานบำบัดวังทองเหลืองที่ภรรยาของเขากำอยู่ในมือในขณะโดนพวกฆาตกรข่มขืนฆ่าตาย ซึ่งก็พอจะเดาเหตุการณ์ได้ว่า ภรรยาของเขาคงจะสู้พวกฆาตกรอย่างสุดฤทธิ์จนกระทั่งแย่งบัตรดังกล่าวจากกระเป๋าเสื้อมากำเอาไว้ แล้วจากนั้นก็โดนฆ่าตายโดยที่ฆาตกรไม่ได้รู้ตัวว่าบัตรของตัวเองได้ถูกล้วงเอาไปจากกระเป๋าแต่อย่างใด แต่บัตรดังกล่าวไม่มีรายชื่อของผู้รับการบำบัดยาเสพติดแต่อย่างใด นอกจากหมายเลขประจำตัวเท่านั้นและเมื่อภูมินำมาปรึกษากับนบซึ่งเป็นเพื่อนสนิท นบก็ออกความเห็นให้นำบัตรผู้รับการบำบัด ไปตรวจสอบรายชื่อที่สถานบำบัดวังทองเหลืองเพราะอาจจะได้ล่องรอยของฆาตกรที่ฆ่าเมียและลูก แต่แล้วก็เหมือนกับพวกไอ้ฆาตกรจะมีพลายกระซิบคอยบอก พอภูมิกับนบขับรถไปที่วังทองเหลืองก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่แผนกทะเบียนประวัติของสถานบำบัดโดนฆ่าตาย และสมุดทะเบียนประวัติของผู้รับการบำบัดยาเสพติดทั้งหมดก็โดนขโมยไปอย่างไม่ได้ล่องรอยอีกด้วย มันเป็นความมืดแปดด้านที่ภูมิไม่สามารถจะปะติดปะต่อเรื่องราวให้มันกระจ่างแจ้งขึ้นมาได้เลย แผนการอันแนบเนียนที่พวกแก๊งฆาตกรฆ่าข่มขืนมันปฏิบัติต่อเขาอยู่ทุกวัน มันจะต้องเกิดจากมันสมองของผู้ที่ได้รับความรู้ระดับเสนาธิการ แต่เป็นเสนาธิการโจรที่ใช้เล่ห์กระเทข่มขู่จนภูมิมันเกิดความหนักใจจนแก้ไม่ตกอยู่ในขณะนี้ จริงอยู่ ถ้าภูมิเป็นคนจิตใจอ่อนแอเขาก็อาจจะยุติการจองล้างจองผลาญไอ้พวกแก๊งฆ่าข่มขืนทันทีทันใด เพราะไหนๆลูกเมียของเขาก็ตายจากไปแล้วและสำหรับตัวเขาเองก็แก้แค้นด้วยการฆ่าไอ้พวกสัตว์นรกเหล่านั้นตายโหงอย่างโหดร้ายทารุณไปหลายต่อหลายคนด้วยกัน ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวฆาตกรอันแท้จริงแต่พวกที่ตายก็เป็นพวกที่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้หญิงทั่วๆไปอย่างแสนสาหัส ถ้าภูมิยุติการจองล้างจองผลาญ แน่นอนเหลือเกินไอ้พวกแก๊งฆาตกรทั้งหลายก็จะเลิกข้องแวะกับเขาทันที ชีวิตของภูมิก็จะไม่ต้องมีปัญหาและต้องระวังตัวอย่างชนิดทุกฝีก้าวอย่างนี้อยู่ตลอดไป เราจะยอมมันไม่ได้ เราตั้งปณิธานเอาไว้แล้วว่าจะล้างผลาญพวกแก๊งฆ่าข่มขืนแบบตาต่อตาฟันต่อฟันมีดต่อมีดปืนต่อปืน เรื่องความตายของลูกและเมียเป็นสาเหตุส่วนตัว สาเหตุส่วนใหญ่ไอ้พวกสัตว์นรกเหล่านั้นคือศัตรูส่วนรวมของผู้หญิงซึ่งเป็นเพศที่อ่อนแอไม่มีทางสู้รบปรบมือกับพวกมัน เราจะจองล้างจองผลาญพวกมันต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ภูมิตั้งปณิธานและยืนยันเจตนาที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆด้วยหัวใจอันเด็ดเดี่ยวโดยมิเปลี่ยนแปลง หลังจากเตลิดหนีออกจากบ้านเช่าภูมิก็ขับรถวนเวียนอยู่ในกรุงเทพมหานครอย่างไม่มีจุดหมาย แล้วเช่าโรงแรมม่านรูดนอนพักผ่อนจนกระทั่งพลบค่ำจึงขับรถออกตระเวนราตรีอีกครั้ง ด้วยความสะดุดใจในบางสิ่งบางอย่างทำให้ภูมิต้องตัดสินใจขับรถไปที่หมู่บ้านกฤษดาอันเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่ตัวเองเคยอาศัยอยู่กับนบเหมือนกับจะมีเป้าหมายอะไรอยู่ในใจ เนื่องจากภูมิมีป้ายวงกลมของหมู่บ้านติดอยู่บนกระจกหน้ารถ จึงสามารถขับผ่านยามรักษาการที่อยู่หน้าหมู่บ้านเข้าไปในหมู่บ้านได้อย่างสบายโดยไม่มีการซักถามแต่อย่างใด ปรากฏว่าบ้านของนบเป็นประตูหน้าต่างเงียบเชียบ ภูมิก็เลยขับรถผ่านไปเพื่อไม่ให้บ้านใกล้เรือนเคียงสงสัย ในช่วงดังกล่าวนั้นเป็นช่วงที่นบได้ลาพักงานพอดี การหนีสาบสูญของนบจึงไม่ได้ทำความสงสัยให้กับเพื่อนบ้านเท่าใดนัก และประกอบกับเพื่อนบ้านทุกคนเห็นว่าภรรยาและลูกสาวของนบเพิ่งจะเสียชีวิตไปอย่างสดๆร้อนๆจากนั้นมาอากัปกิริยาของนบก็กลายเป็นคนเงียบขรึมผิดปกติไปจากเดิม เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงจึงไม่กล้าที่จะพูดคุยและยุ่งเกี่ยวด้วย นบจึงกลายเป็นคนสันโดษสำหรับเพื่อนบ้านตั้งแต่นั้นมา เนื่องจากภูมิมีกุญแจสำรองของบ้านนบติดตัวอยู่ชุดหนึ่ง และอีกอย่างภูมิก็เคยมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านจนชาวบ้านใกล้เรือนเคียงจำหน้าค่าตาได้ ฉะนั้นจึงไม่แปลกอะไรที่ภูมิจะตีหน้าตายเข้าไปในบ้านของนบ แล้วไขกุญแจพาตัวเองเข้าไปในบ้านเหมือนก็จะมีเป้าหมายอะไรอยู่ในใจ ปรากฏว่าข้าวของทุกชิ้นของนบยังคงอยู่ครบตามปกติ อันแสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่า ตลอดระยะเวลาที่นบหายสาบสูญไป ไม่มีคนหนึ่งคนใดสวมรอยเข้ามาขโมยของในบ้าน ห้องทำงานของนบเต็มไปด้วยเครื่องวิทยุทั้งเก่าและใหม่ที่นบรับเอามาซ่อมเป็นงานอดิเรก เพราะมีความรู้ด้านซ่อมวิทยุในระดับฝีมือเยี่ยมคนหนึ่ง ความอยากรู้อยากเห็นทำให้ภูมิต้องเสียมารยาทไขกุญแจห้องนอนเพื่อนเข้าไปค้นดูอะไรบางสิ่งบางอย่าง และรู้สึกเอะใจเมื่อพบหลอดสลิงฉีดยาซ่อนอยู่ในลิ้นชัก พร้อมด้วยขวดน้ำกลั่นที่ใช้ผสมยาฉีดชนิดต่างๆเพื่อฉีดเข้าเส้น แต่พอเห็นบางสิ่งที่บรรจุในซองพลาสติกเล็กๆเข้าเท่านั้น ภูมิก็แกะซองออกมาหยิบป้ายนิ้ว และชิมดูด้วยความเอะใจ พอรสชาติของมันแตะปลายลิ้นเท่านั้น ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้ภูมิต้องอุทานออกมาด้วยความตื่นเต้นจนสุดระงับ เฮโรอีน นี่มันผงเฮโรอีน ทำไมมาอยู่ในห้องนบได้ สงสัยไอ้นบเพื่อนเราคงจะติดผงนรกนี่ซะแล้ว และบัดดลนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ภายในบ้านก็ดังกังวานขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย จบตอนที่ 19 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ เสียงกลิ่งโทรศัพท์ทำให้ภูมิชะงักกึก คราวแรกทำท่าจะไม่รับสาย แต่แล้วเขาก็ตัดสินใจเดินเข้าไปหยิบปากพูดหูฟังโทรศัพท์มาแนบรูหู พลางเอ่ยปากพูดออกไปด้วยน้ำเสียงเรียบๆบ้านคุณนพครับ คราวนี้ไม่มีเสียงพูดตอบกลับมา นอกจากจะมีเสียงหูโทรศัพท์วางลงบนแป้นดังคลิกเบาๆ แล้วเสียงจากปลายสายก็เงียบสนิทไปเป็นปิดทิ้ง ภูมิค่อยๆวางปากพูดหูฟังลงบนแป้นตามเดิม และแทบไม่ต้องเดาเขาก็รู้โดยสัญชาตญาณว่า เจ้าของเสียงโทรศัพท์ดังกล่าวก็คือบุรุษลึกลับที่ล่วงรู้ความลับ และมักจะสะกดรอยตามเขาอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ไอ้ชิบหาย มันโทรมาเช็คนี่ว่า มันจำเสียงเราได้ แบบนี้มันต้องรู้ว่าเรามาที่บ้านนบแน่ๆ ไอ้ห่า มันรู้ได้ยังไงวะ ภูมิพึมพำกับตัวเอง แล้วรีบขับรถออกจากบ้านนบด้วยท่าทางรีบร้อน แต่ก็ไม่ลืมที่จะยึดเอาสลิงฉีดยาและเฮโรอีนที่ขนได้ในลิ้นชักจากโต๊ะของห้องนอนของนบติดมือไปด้วย เหมือนกับจะมีเป้าหมายอะไรอยู่ในใจ ในขณะขับรถแล่นไปบนถนนอย่างไร้จุดหมาย ภูมิก็นึกเปรียบเทียบเป้าหมายทั้งสองแห่ง ที่ตัวเองคิดว่าลุจินีและลำพาโดนลักพาตัวไปกักขังอยู่ นั่นก็คืออู่ซ่อมรถลึกลับภายในสวนย่านอำเภอบางกลวย ที่ตัวเขาเองยังไม่รู้ตำแหน่งที่ตั้งอันแน่นอน กับบ้านเลขที่ 32 ภายในซอยพหลโยธิน 2 ซึ่งเป็นบ้านอีตัวรับแขกพวกซาอุโดยเฉพาะ ที่ตัวเขาเองรู้จักและเคยไปดูลาดเลามาแล้ว จนกระทั่งรู้เส้นทางหนีทีไล่พอสมควร โดยตัดสินใจไม่ถูกว่าจะบุกจู่โจมเข้าไปที่ไหนก่อนดี แต่แล้วภูมิก็ตัดสินใจเสี่ยงเป้าหมายไปยังบ้านเลขที่ 32 ก่อนเป็นอันดับแรก เพราะมันไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งเฝ้าและค้นหาสถานที่ให้เหมือนกับงมเข็มมหาสมุทรเหมือนกับอู่ซ่อมรถที่อำเภอบางกลวยนั้น ความรอบคอบทำให้ภูมิต้องค้นหารายละเอียดและสถานที่ภายในอาณาบริเวณของบ้านดังกล่าวนั้นเพิ่มเติมอีก ทั้งนี้เพื่อให้แน่ใจเวลาบุกเข้าไปจะได้ไม่พลาด รายละเอียดภายในบ้านถ้าจะค้นหากันจริงๆมันก็น่าจะได้จากพวกผู้หญิงที่อยู่ภายในบ้านดังกล่าวนั้นนั่นเอง พอคิดได้แบบนั้นภูมิก็ขับรถตรงดิ่งไปที่ซอยพหลโยธิน2ทันที และหลังจากจอดรถเฝ้าดูพฤติการอยู่พักใหญ่ภูมิก็มองเห็นช่องทางที่จะได้รายละเอียดเข้าไปอย่างบังเอิญ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลสิวะ ภูมิคำรามออกมาเหมือนกับจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แล้วจอดรถถ่วงเวลาดูเหตุการณ์อยู่อย่างอดทนจนกระทั่งเวลา 5:00 ปรากฏว่ามีรถแท็กซี่หลายต่อหลายคันทยอยแล่นเข้ามาส่งผู้หญิงที่หน้าบ้านหมายเลข32อันแสดงให้เห็นชัดแจ้งว่า บรรดาอีตัวที่ถูกนายหน้าออฟออกไปค้างคืนกับพวกแขกซาอุ เริ่มจะทยอยกลับมาบ้างกันแล้ว ภูมิซึ่งกำหนดแผนการอันแยบยลไว้แล้วขับรถผ่านบ้านเลขที่32ไป จนกระทั่งเกือบจะถึงปากซอยพหลโยธิน2ก็จอดรถชะลอติดเครื่องเอาไว้ จากนั้นก็ถ่วงเวลาจนกระทั่งเห็นรถแท็กซี่คันหนึ่งเลี้ยวขับเข้ามา มองเห็นผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งนั่งคู่กับคนขับที่เบาะด้านหน้าอย่างถนัดชัดเจน จะเป็นคนดีหรืออีตัว ประเดี๋ยวก็รู้ ภูมิพึมพำอยู่ในใจ พอดีก็เคลื่อนรถออกไปจอดขวางถนนเอาไว้ รถแท็กซี่เบรกตัวโกง ภูมิรีบเปิดประตูรถและผวาพรวดเข้าไปละล่ำละลักพูดกับผู้หญิงที่นั่งคู่กับคนขับ ด้วยน้ำเสียงเหลวปลือ อย่าเข้าไป ที่นั่นกองปราบเต็มไปหมดเลยผู้หญิงโดนจับไปหมดแล้วแม่ให้มารับไปอยู่ที่ซอย4ก่อน เร็ว มันเป็นการอำที่เกิดจากมันสมองอย่างปัจจุบันทันด่วน ซึ่งก็ดูเหมือนจะแนบเนียนเอาการซะด้วยเพราะถ้าผู้หญิงคนดังกล่าวเป็นคนดีไม่ได้เป็นอีตัว และก็ไม่ได้อยู่บ้านเลขที่32นั้นด้วยเธอก็จะต้องงกงกเงินเงินและอาจจะเซ่อเหมือนกับไก่ตาแตกเอาเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นอีตัว และพอรู้ว่ามีตำรวจกองปราบมาจับพรรคพวกอยู่ที่บ้าน ก็จะต้องแสดงท่าทางหรืออากัปกิริยาอย่างหนึ่งอย่างใดออกมาให้เห็นอย่างชัดแจ้ง ตำรวจกองปราบ ตายแล้วจะทำยังไงดีล่ะ และมันก็เป็นจริงเหมือนอย่างที่ภูมิคาดการเอาไว้ไม่มีผิด พอเขาอำเรื่องตำรวจกองปราบออกไปเท่านั้นผู้หญิงคนที่นั่งคู่กับโชเฟอร์แท็กซี่ก็อุทานออกมา และพร้อมกับหันหน้าหันหลังด้วยท่าทางกระสับกระส่าย เร็วแม่ให้หนารับไปพักอยู่ที่บ้านซอย4เร็วเข้า ภูมิได้ทีก็สำทับออกมา และก็ดูเหมือนจะได้ผลเพราะผู้หญิงคนดังกล่าวเปิดประตูรถพรวดลงมาอย่างไม่คิดหน้าคิดหลัง เล่นเอาโชเฟอร์แท็กซี่ต้องร้องโวยวายออกมาดังๆเงินค่ารถ เงินค่ารถยังไม่ให้ ภูมิล้วงกระเป๋าหยิบธนบัตรใบละร้อยออกมา แล้วล่อนทิ้งลงไปที่เบาะรถ ปากก็พูดไล่โชเฟอร์แท็กซี่ลักษณะเหมือนกับคนภาคอีสานเหมือนกับจะพูดขู่ขวัญออกมาอยู่ในที เสี่ยวก็เหมือนกัน รีบขับรถหนีไปเร็วๆประเดี๋ยวจะโดนข้อหาแมงดาพาผู้หญิงไปขาประเวณี ที่หน้าบ้านโน่นแท็กซี่ก็โดนจับหลายคันแล้ว ไม่ต้องทอน ไปโลด พอได้ค่ารถเป็นเงินถึง100 บาท และแถมขู่ว่าอาจจะโดนข้อหาเป็นแมงดาพาตัวไปค้าประเวณีเท่านั้น โชเฟอร์ผู้ซึ่งทิ้งคันไถจากความแห้งแล้งของภาคอีสานลงมาเสี่ยงโชคด้วยการขับแท็กซี่ ก็รีบเข้าเกียร์ของเขาแล้วเลี้ยวกลับ แล้วห่อตะบึงออกจากซอยอย่างชนิดไม่เหลียวหลัง ภูมิขับรถออกจากซอย และแทนที่จะไปที่ซอยพหลโยธิน4เขากลับห่อตะบึงไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แล้วเลี้ยวเข้าปากซอยลางน้ำปากก็พูดอย่างชนิดไม่ยอมเปิดโอกาสให้อีตัวคนที่นั่งเคียงข้างมีโอกาสซักถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในบ้านเลขที่32ได้เลยแม้แต่ประโยคเดียว อึดใจใหญ่ๆต่อมาภูมิก็เลี้ยวรถเข้าไปในโรงแรมปิกนิกแบบม่านรูด พอจ่ายเงินให้กับพนักงานของโรงแรมซึ่งส่วนมากเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแล้ว ภูมิก็จูงแขนอีตัวที่ออกจากงงๆเอาอย่างมากๆเข้าไปในห้อง แล้วจัดแจงล็อกกลอนประตู พลางโยนปืนพกลงบนเตียงปากก็พูดออกมาด้วยท่าทางเหี้ยมๆเมื่อกี้หนาเกือบยิงตำรวจตาย ไอ้พวกนี้มันหลายเหลือเกินไถเงินทุกเดือนยังเสือกมาจับอีก ผู้หญิงโดนจับหมดเลย มันเป็นการอำสำสองที่ดูเหมือนจะได้ผลอย่างทันตาเห็น เด็กสาวอายุไม่เกิน16 ปี หน้าตาสวย ผิวพรรณเกลี้ยงเกลาเหมือนกับคนเหนือทั่วๆไป ชำเลืองมองปืนพกที่ภูมิโยนลงไปบนเตียงด้วยสีหน้าหวาดๆและยิ่งได้ยินการพูดคุยถึงเรื่องว่าเกือบจะมีการยิงกันตาย เด็กสาวคนดังกล่าวก็ดูเหมือนจะมีความหวาดกลัวมากขึ้น หนูอยู่ที่นี่คนเดียวได้ไหมน้าจะออกไปรับพวกเพื่อนๆของหนูมาอีกประเดี๋ยวโดนจับหมดบ้านกันพอดี ภูมิแกล้งแยบขึ้นมาเพื่อให้เหตุการณ์มันสมเหตุสมผลยิ่งขึ้น ไม่เอาค่ะนกกลัว หนาต้องอยู่กับนก นกไม่กล้าอยู่คนเดียว เด็กสาวซึ่งภูมิเพิ่งจะมองเห็นถนัดตาเดี๋ยวนี้เองว่าหน้าตาสวยน่ารักมองดูแทบไม่รู้ว่าเป็นอีตัวผวาเข้ามากอดแขนภูมิ พลางละล่ำละลักไม่ยอมให้ภูมิออกไปจากห้องด้วยความหวาดกลัวจับขั้วหัวใจ จะเอาอย่างนั้นก็ได้ รอให้เหตุการณ์สงบค่อยกลับบ้าน ภูมิพูดห้วนๆแล้วแกล้งหยิบปืนมาเปิดล็อกลูกโม่เอากระสุนออกจนหมด จากนั้นก็ยัดลูกกระสุนเข้าไปใหม่ พลางกดปุ่มล็อกลูกโม่หมุนติ้วเล่นเอาเด็กสาวเจ้าของชื่อนกต้องชำเลืองดูด้วยท่าทางหวาดหวาด นกไม่เคยเห็นหน้าหนาเลยหนาเพิ่งมาอยู่ใหม่ละจ๊ะ คงจะเป็นด้วยเพราะความไม่คุ้นหน้านกจึงเอ่ยถามภูมิขึ้นมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆหนาเพิ่งมาจากเพชรบุรีเมื่อหัวค่ำนี้เอง เสียให้คนไปตามหนามาคุมที่นี่ ภูมิตอแหลออกไปอย่างหน้าตาเฉย หนาอยู่เพชรบุรีหนาทำอะไรจ๊ะ เด็กสาวเดินเข้ามานั่งที่ขอบเตียงใกล้ๆกับภูมิ แล้วชวนคุยด้วยท่าทางที่เริ่มจะเป็นกันเองเพราะเห็นภูมิไม่มีท่าทีจะทำอะไรอะไรตามที่เธอกลิ่งเกรง ฆ่าคน รับจ้างฆ่าคน ภูมิตอบด้วยน้ำเสียงห้วนๆเล่นเอานกต้องอุทานออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆอุ๊ยตาย น่ากลัวจัง หนาเป็นห่วงพวกที่โดนขังอยู่ในห้องใต้ดิน ป่านนี้คงจะโดนตำรวจจับไปหมดแล้วละกระมัง ทั้งที่ไม่เคยรู้ว่า ภายในบ้านเลขที่ 32 จะมีห้องใต้ดินกักขังผู้หญิงเอาไว้หรือเปล่า แต่ภูมิก็ใช้ชั้นเชิงอำออกไปอย่างไม่มีพิรุธใดๆทั้งสิ้น เอ๊ะ ห้องใต้ดินอะไรคะ นกไม่เห็นมีเลย มีแต่ห้องธรรมดาธรรมดาเท่านั้น อ๋อ คงจะเป็นห้องทำโทษผู้หญิงที่ไม่ยอมทำงานละกระมังคะ นกอุทานออกมา และพร้อมกับจ้องหน้าภูมิเขม็ง เล่นเอาภูมิไม่กล้าจะกล่าวอำอะไรออกมาอีก แต่แน่ๆ ตัวเขาเองก็ได้รายละเอียดเพิ่มเติมอีกว่า ภายในบ้านเลขที่ 32 ไม่มีห้องใต้ดินเหมือนอย่างที่คิดเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆซะแล้ว นั่นแหละ ห้องนั่นแหละ นาก็เพิ่งจะมาได้คืนเดียวเหมือนกัน จึงไม่รู้รายละเอียดอะไรมากนัก ทำไมนกกลับดึกนักล่ะ ภูมิกล่าวคล้อยตามเพื่อไม่ให้นกสงสัย และพร้อมกับย้อนถามด้วยน้ำเสียงเรียบๆ พี่สีออบนกไปให้เสียสมบูรณ์ แต่เสียโดนเมียตามมาอาละวาด นกก็เลยไม่ได้ทำงาน อีตัวอายุไม่เกิน 16 ปี เล่าถึงอาชีพตัวเองอย่างไม่กระดากปาก แล้วค่าตัวล่ะ ภูมิแกล้งถาม เสียใจให้พี่สีเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่สีเล่นไพ่ พี่สีบอกให้หนูกลับมาบ้านก่อน นกขออาบน้ำหน่อยนะคะ นั่งในบ่อนกับพี่สีควันบุหรี่เหม็นติดเสื้อผ้าหมดเลย นกพูด พลางยิ้มด้วยท่าทางน่ารัก และขอตัวอาบน้ำ ตามสบายครับ ภูมิอ่อยเหยื่อ และพร้อมกับหยิบปืนลุกขึ้นไปนั่งที่โต๊ะรับแขก นกถอดเสื้อผ้าออกจากร่าง โดยไม่สนใจว่าภายในห้องจะมีผู้ชายนั่งร่วมอยู่ด้วย และมันก็เล่นเอาภูมิต้องหันไปชำเลืองดูอย่างไม่ตั้งใจ ผิวของนกซึ่งขาวอยู่แล้ว พอโดนแสงไฟภายในห้อง มันก็เลยผุดผาดมองดูโพลนไปตลอดทั้งล่าง และถึงแม้จะมีบิกินี่และยกทรงห่อหุ้มอวัยวะอันพึงสงวนเอาไว้ แต่ความอวบอิ่มมันก็ทำให้สวดทรงของนกท้าทายสายตาจนภูมิต้องจ้องมองอย่างชนิดไม่กระพริบ หนาจะอาบน้ำกับนกไหมคะ จูๆ เด็กสาวก็เอ่ยปากชวนภูมิ และพร้อมก็เดินเข้ามาแกะกระดุมเสื้อให้เหมือนอย่างจะเอาใจ หนาไม่เคยอาบน้ำตามลำพังกับผู้หญิง และก็ตามกฎแล้วคนที่คุ้มซ่องจะยุ่งกับเด็กไม่ได้อย่างเด็ดขาด ภูมิตอนลดตอแหล และพร้อมกับอ้างกฎบ้าบอคอแตกของพวกแมงดาออกไป เหมือนกับจะคลายนักเลงคุมซ่องที่ตัวเขาเองอ้างกับนกให้สนิทแนบเนียนยิ่งขึ้น แต่หนาไม่ได้บังคับจิตใจนกนี่คะ เด็กสาว ซึ่งขณะนี้ถอดเสื้อภูมิออกจากตัวไปแขวนไว้ที่ขอเกาะบนผนังพูด พลางเดินเข้ามาถอดกางเกงให้ภูมิด้วยอากัปกิริยาอันนิ่มนวล เล่นเอาภูมิต้องเอ่ยปากถามออกมาด้วยท่าทางเขินๆ นกเต็มใจจะอาบน้ำให้หนาจริงๆหรือเปล่าล่ะ เต็มใจสิคะ และก็ไม่เฉพาะแต่อาบน้ำอย่างเดียวหรอกค่ะ อุ๊ย เห็นไหม หัวใจของหนาแทบจะระเบิดออกมานอกเป้ากางเกงลิงอยู่แล้ว นกพูดพร้อมกับยิ้มอย่างยั่วยวน และเมื่อดึงกางเกงของภูมิหลุดออกจากตัวจนกระทั่งมองเห็นเป้ากางเกงในบวมเป่งเหมือนกับเอางูเข้าไปขดอยู่ทั้งตัว เด็กสาวก็อุทานออกมา และพร้อมกับแนบบิกินี่ตัวเองเข้ามาเบียดกระชับเอาไว้ พลางบดขยี้กับผิวเหนืออันหลอนพะเผาอยู่ภายใต้เหนือผ้าเสียดสีกันอย่างจงใจ จบตอนที่ 20 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ